สวัสดีครับ ทุกคนเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา นี่มาโชว์ของเล่นรีวิวกันเลย โอ้โห เริ่มจากตัวแรก A dog เจ้าหมาน้อย นี่ A dog โอ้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 เจ้าหมา นี่น่ารักมากเลยทุกคน ตัวต่อไป crocodile โอ้โหว้าว เจ้าหมาไล่กับเจ้า crocodile ไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า crocodile เอ้ยล้มไปแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็ a dog เหมือนกัน เฮ้ยทำไมมันไม่ติดแล้ว เกิดอะไรขึ้น แบตเตอรี่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ตัวนี้ เฮ้มี Nong Bong ด้วย ว้าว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 ตัวไหนดีปลานีโมดีกว่าปลานีโม หมุนไปเลย yeah มันหมุนไม่ได้นะทุกคนข้างล่างเนี่ย พื้นที่มันไม่เรียบนะเจ้า crocodile ไปนู่นแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย นี่ขี่หมาไปเลย เจ้าขึ้นขา ขึ้นหลังหมาไปเลยนะ นี่ คลาว คลาว buffalo buffalo โอ้ buffalo ไม่รู้มันเป็นอะไรทุกคนมันไม่เดิน
มีหญ้าติด
โอ้ยจ้า dinosaurus elephant ก็เดินไม่ได้จระเข้ crocodile งับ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  elephant วุบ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 โอ้โอ้สองตัวนี้เดินอยู่ข้างล่าง croco buffalo โอเค ลากันไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย